อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งสิ้นหวังนะ เวลาที่เจอทางตันน่ะสำคัญที่สุดคือสติ หมกมุ่นจิตตกช่วยอะไรไม่ได้หรอก กลับมาทำให้ทุกอย่างแย่ลงเข้าไปอีก ปัญหาเราใหญ่เสมอในมุมของตัวเอง แต่ความจริงอ่ะคนที่หนักกว่าเราแย่กว่าเราก็ยังมีให้เห็น ล้มได้ก็ต้องลุกได้ เพราะชีวิตคือบททดสอบที่ท้าทาย ถ้าเรื่องแค่นี้ไปต่อไม่ไหว แล้วชีวิตที่เหลือจะทำยังไง จะทิ้งขว้างให้อยู่ด้วยความสิ้นหวังทั้งชาติแบบนี้ใช่ไหม ไม่รักตัวเองใครจะรัก ไม่พึ่งตัวเองจะหวังพึ่งใคร สมองไม่ได้มีไว้คิดที่จะยอมแพ้นะ สติปัญญามีไว้แก้ปัญหาเวลาเจอทางตัน
ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลานมีโอกาสกะวางแน่เด้อการงานคิดฮอดผู้ของทางอยู่บนบ้านนา เฮา บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่ละนะ คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮงไปขาย มีอยู่มีกินแต่มันบ่ม่วนหัวใจ แข่งขันงานใหญ่ดิ้นรนแทบตายในแต่ละวัน ให้คืนเมือมาบ้านเฮา มาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นของหาลูกหลานมีโอกาสกะวางแน่เด้อการงานคิดฮอดผู้ของทางอยู่บ้านบ้านนา เฮา มากินกับข้าวลวกผักกับป่นฝีมือแม่ ไปหว่านแหหาอยู่หากินกับยี่พ่อ ไปอยู่เมืองใหญ่ภาพจำเก่าลืมแล้วไปนอคันยังคิดพ่อให้เฝ้ากลับมาเวลายังมี ลูกหลาเอ๋ยแม่ของทางสู่คำเศร้า ป่านนี้เจ้าเป็นจังใดเนาะลูกเอ๋ยสำบายดีบ่คำเป็นคำถามที่คุ้นเคยอาจเป็นคำเชยเชยจากหัวใจผู้เป็นแม่